Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2023 ซีรีส์ ในที่ลึกลับของพระเจ้า วันที่ 6 พันธกิจที่ส่งต่อไป คำว่าพันธกิจหรือ mission กลายเป็นคำศัพท์เป็นที่นิยมมากในแวดวงคริสเตียนทุกวันนี้ เรามักพูดถึงเรื่องการเป็นมิชชันนารี หรือการออกไปทำพันธกิจ คำว่าพันธกิจมีความหมายตามพจนานุกรมว่า งานที่เป็นภาระผูกพันของหน่วยงาน หรือองค์กรที่จะต้องทำให้สำเร็จตามวิสัยทัศน์ แต่คำถามคือ แท้จริงแล้วพันธกิจของเราคืออะไรกันแน่ ในสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 1-5 บรรดาผู้ที่ดีพร้อมในทางของตนก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ บรรดาผู้ที่รักษาพระโอวาทของพระองค์ก็เป็นสุข พวกเขาแสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ พวกเขาไม่ทำผิด แต่เดินตามพระมรรคาของพระองค์ พระองค์เองทรงออกข้อบังคับ เพื่อให้พวกข้าพระองค์ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ขอให้ทางทั้งหลายของข้าพระองค์มั่นคง ในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพระองค์ เหนือสิ่งอื่นใด พันธกิจของเราที่ได้รับมอบจากพระเจ้า คือการรู้จักพระองค์อย่างสนิทสนมใกล้ชิด และดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ เมื่อเราสัตย์ซื่อในหนทางของเรา เราก็จะสำแดงพระคริสต์ในชีวิตต่อผู้คนรอบตัวที่ยังไม่รู้จักพระองค์ ประการที่2 พันธกิจของพระเจ้า คือพันธกิจของเรา พันธกิจที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่อิสราเอลในพันธสัญญาเดิม คือพันธกิจเดียวกับที่พระเยซูทรงประทานแก่เรา คือพระมหาบัญชาในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 18 ถึง 20 และเป็นพันธกิจเดียวกันกับที่เปาโลกำชับให้เราสานต่อในจดหมายฝากหลายๆฉบับ นั่นคือการเป็นพยานต่อความจริงอย่างไม่ละอาย ดังที่พระกิตติคุณของพระคริสต์ได้เปิดเผยแก่เรา และคือการเป็นความหวังให้แก่ทุกคนบนโลกที่ไร้ซึ่งความหวัง และไร้ซึ่งพระคริสต์ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนใกล้ตัว หรือผู้คนที่อยู่ในอีกซีกโลกหนึ่ง ในโคโลสีบทที่ 4 ข้อที่ 2 ถึง 6 จงอุทิศตัวในการอธิษฐาน จงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วยการขอบพระคุณ และอธิษฐานเผื่อเราด้วย เพื่อว่าพระเจ้าจะทรงเปิดประตูให้เราสำหรับพระวจนะนั้น คือให้กล่าวความล้ำลึกของพระคริสต์ ข้าพเจ้าถูกล่ามโซ่ก็เพราะเหตุนี้ เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้ชี้แจงเรื่องนี้ตามที่ข้าพเจ้าควรจะกล่าวนั้น จงปฏิบัติต่อคนภายนอกด้วยสติปัญญา โดยใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ จงให้ถ้อยคำของท่านทั้งหลายประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ปรุงด้วยเกลือให้มีรส เพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร ในโลกปัจจุบันเป็นเรื่องง่ายที่เราจะกระวนกระวาย หวาดกลัว และซึมเศร้า การสูญเสียความหวังกลายเป็นเรื่องง่าย เมื่อเราไม่รู้ว่าผลลัพธ์เบื้องปลายจะเป็นเช่นไร แต่สำหรับเราทั้งหลายผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของพระคริสต์ เป็นมิชชันนารีของพระองค์ เรารู้ว่าผลลัพธ์ที่สุดแล้วจะเป็นเช่นไร เราจึงมั่นใจในพระองค์ เราต่างล้วนมีพันธกิจร่วมกันเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการประกาศพระนามของพระคริสต์ผ่านถ้อยคำและการกระทำของเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ในสถานการณ์แบบไหน ความเชื่อและคำพยานของเราควรจะถูกส่งต่อ แพร่จากชีวิตของเราไปยังผู้อื่น นำมาซึ่งภาระใจและความหวังอันเต็มเปี่ยม พันธกิจของพระเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การจากบ้านเกิดเมืองนอน ข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังต่างแดน หากแต่เริ่มต้นจากจุดที่เรายืนอยู่ ในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 8 พระเยซูตรัสว่า แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งแคว้นยูเดีย ทั้งแคว้นซามาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก จงเริ่มต้นจากกรุงเยรูซาเล็มของเราเอง จงเป็นความหวังอันมั่นคง เพื่อผู้คนมากมายที่กำลังแตกสลาย จงนำพวกเขาให้เข้าสู่ความหวังนิรันดร์ในพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นศิลามั่นคงของเรา และใน1เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 4 จงมาหาพระองค์ พระศิลาที่มีชีวิต ที่แม้ถูกมนุษย์ปฏิเสธแล้ว แต่กลับเป็นศิลาที่ทรงเลือกสรร และล้ำค่าในสายพระเนตรพระเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราจะทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราได้อย่างไร และมีด้านใดบ้าง ที่เรารู้สึกว่ายังไม่พร้อมในการทำพันธกิจของพระองค์ เราจะพัฒนาและฝึกฝนในการเป็นคำพยานผ่านคำพูด และชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเรียกเราเข้าสู่พันธกิจในการนำผู้หลงหายจากโลกอันแตกสลายนี้ ให้เข้าสู่ความปลอดภัยบนศิลาอันมั่นคง ในพระสัญญาแห่งชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับพันธกิจผ่านการได้รู้จักพระองค์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ให้เราดำเนินชีวิตในทางของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ และเป็นพยานอย่างกล้าหาญถึงพระคุณแห่งการช่วยกู้ของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ